โอ้ย สวัสดีครับแฟนครับ FC ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe ครับ มาจากไหนนี่มาจากไหนนี่ มาจากไหน ฮะ
กินก๋วยเตี๋ยวครับ
ฮะ
โอ้
โอ้ย พูดน่ะ แล้วล่ะส่งพ่อตัว โอ้สวัสดีครับได้ยังกินข้าวครับ
มา
เช้านี้
มา70%
ได้ยังกินข้าวแล้วครับโอ้เกาเหลาอะครับนี่จังไหนครับ บ่สบายดิ บ่สบายเลยพากินข้าวกินยาก่อน ถ้าลูกชายกินข้าวกินยาครับ เป็นบ่สบายเด้เมื่อคืน เป็นไข้ครับ ย่านบ่หายก็เลยพาไปกินข้าวก่อนแต่เช้าครับแล้วก็สิได้กินยาตัว หายหายเด้อลูกชายเด้อ มื้อแลงสิขึ้นเล่นบ่ได้เด้
พักผ่อน
พักผ่อน นี่แหละครับไปกดกับมาเป็นกำลังใจให้ครับ ให้ เงาะกินข้าวครับ ตอนนี้ก็บ่ปากบ่ติ่งดอกเพราะว่ายังมาบ่เต็ม
น่ามาถึง
ครับ
นอนเนี่ยกินเนี่ย
อืม อืม
จะเรียนตอนบัวครับ
อืมนี่จ้ามลำบัดดิ เป็นไงลูก เป็นไหนอาการเป็นไหนบอกแฟนคลับที่ไหนเป็นไหน
ปวดหัวเลยเจ็บคิง
ว่าอะไรเก็บเที่ยง
มือแรง ไปหอดหนังงานเนี่ยอาบน้ำกินยาต่อพักผ่อน แซ่บบ่ล่ะ แซ่บไปเต้นเนาะ ครับกินข้าว พี่น้องมาก๋วยเตี๋ยวร้อนๆครับ แวะข้างทางครับพี่น้องครับ โอ้สดก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวชิมน้ำซุปมันก่อนดู ขอท่าขอท่า แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ มามามาพี่น้องมามามา มาเลยลูก สั่งหยัง ปวดลูกสาวผม สั่งเขาสั่งน้ำแล้ว อืม อิ่มแล้วบ่ แวะกินข้าวครับพี่น้องครับ โอ้เบิดแล้ว ทีลาเพิ่นเบิดอยู่
ไม่เพิ่งจะมาสั่งพ่อ้
โอ ย FC หัวซักเบิดล่ะ หัวซักเบิด FC กระเด็น
เบิร์ดอีหลีแต่นะ
ว่า เรากินเด้
แซ่บเยอะเนาะแต่ว่ามันบ่ฮ้อนแม่นบ่ ต้มต้องร้อน
อากาศมันหนาวครับพ่อ
อู้แต่ว่ามันขึ้นหนาวดีเลย
หนาวจนว่ามืดแล้ว
เออ เสียงกับบ่มีเนาะ
ไม่ได้เราออกดังเพราะว่าน้ำมูกไหลเป็นรูปแบบ
อืม ป้าผู้ใดสั่งมาเฮ้ยเสียได้ครับ
เขาแบบ
ก็แถม
แถมติ ปลาทูทอดไหม ปลาทูทอดโอ้ยข้าวฮ้อนๆ
ที่เปิดไว้เลยนะมัน
สุดยอดเลย
เบื่อค่าสวมยุ่ง
ยุ่งฉันยุ่งกับแม่งมันบ่
บ่มัก
มันมาหมักคือมันติดพุ่มหัว
แมวบินใส่หูวีวีวีนี่เสร็จเลย
อาหารเช้าวันนี้ ไปยองร้านเลย ผู้ใดอยากว่างอยากให้ผู้ใหญ่การใช้เว้ามวนนำพี่น้องไปเป็นหมา แล้วเว้ามวนแต่นำหมาคนนำบ่เว้านำเด้
แม่นบ่
แม่นเปอเปอร์เป็นหยังมานี่พุ่นแหละ
เบิดคือกันครับพี่น้องครับ บ่เหลือ หิวหลาย จักบาทล่ะ โต๊ะจ่ายแล้วบ่เงาะของโต๊ะจ่ายแล้วบ่
เสียง
ฮะบ่พอใจเองก็ได้
มีเหลืองพิเศษ
น้ำเปล่า
ของผมก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งน้ำเปล่า ขวดหนึ่ง
ว่าแต่ละคนเนี่ยเขาแยกคือผู้ใดสิบ่มากินก็แล้วแต่เขาเป็นคนไทยคือกัน
แม่น เพราะว่าล้างเด็กออกแล้ว
แล้วเลยออกมันทำการดำเนินชีวิตตอนละ
ใช่
โอ้ล้างหน้าแล้วเด้
พากันแบบ
ลูกชายพ่อโอ้ยอือฮึ อือฮึอือฮึ มันตื่นอยู่ บ่มัน บ่สบาย
เมายาเด้ กินยาแล้วมันเมามัน
มันบ่ซื่นไหม
คือปั๊บปั๊บ
เดี๋ยวจ่ายเงินกัน
จ่ายเงินก่อน โอเคครับ เดินทางต่อครับ มื้อแลงครับ พ้อกันอยู่บุรีรัมย์ครับ อำเภอเมืองครับ มามวนซืนหัวแซวนำกันครับ พี่น้องครับ โอ้ มวนซืนหัวแซวนำกันครับ เอสเปรสโซ่เย็นหวานน้อย ครับแม่ มากัน กินบ่ ชาเขียวบ่ เอาบ่ เอา หวานมาก บักงัว เอาเอสเปรสโซ่เย็นหวานน้อยแก้วหนึ่ง แล้วก็ชาเขียวหวานแก้วหนึ่ง
ชาเขียวหวานปกติ
หวานมาก
115 บาท
ครับ
มีบลูการ์ดไหมคะ
บลูการ์ดบอกเบอร์ค่ะ ครับ เดินทางต่อครับ มื้อแลงพ้อกันหน้าเวทีครับ บุรีรัมย์ครับ คิวงานครับ คืนนี้ครับ ทำการแสดงอยู่บุรีรัมย์ อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พ้อกันเด้อกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เดี๋ยวแวะซื้อกาแฟก็สิเดินทางต่อครับ ลูกสาวกะกินข้าวอิ่มแล้ว จ่ายเงินแล้วนะครับ กำลังจะมาขึ้นรถ กะขี่ตามก้นกันนี่แหละครับ ผมขับก่อนนะครับ ลูกสาวก็ขับรถตามก้นครับ เพื่อความปลอดภัย เป็นห่วงเป็นใยทุกเส้นทางนะครับ เอา อย่าลืมไม่พลาดครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ทางช่องเสี่ยบี้ด้วยนะครับ ดันให้ถึงแสน Subscribe นะครับ กับการทำคลิปทำคอนเทนต์นำเสนอแฟนคลับ FC คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ โอเคครับ
เอาพ่อซื้อหยัง
ซื้อกาแฟตัวลูก บ่กินบ่
บ่
แก้ง่วง
กินกาแฟบ่เป็น
พูดแม่คนครับ
กินบ่เป็น บ่ได้ไปกินกาแฟเป็นจักคน
เอา โอเค เดี๋ยวเราเดินทางต่อ ลูกสาวก็สิขับรถตามก้นนี่แหละครับ ดูแลเบิ่งแยงกันไปครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ